โอ้โห หนักอย่างนี้ โอ้โหทำไมคนนี้เขาตัวใหญ่เอา เอาหาย มาผมเหมือนว่าตำรวจจะไม่ค่อยจะมีใช่ไหม ดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด ตำรวจเจ็ดคนครับผม นี่เกมในตำนานครับผม ตอนนี้ผมก็ escape เป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปเอารถกันก่อนเลยแล้วกัน มาผมได้รถแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาปืน ได้รถต้องเอาปืนต่อ เพื่อที่ว่าจะเอามาป้องกันตัวนะผม เอาปืนมาป้องกันตัว ผมว่าเป็นปืนเป็นกล เป็นกลเดียวพอไหม แล้วเมาส์เป็นอะไรเนี่ย แล้วลูกซองครับผม ไป โหแต่ว่าไปรถคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมเจอรถแบบเดียวกันข้างหน้า โอ้โห ขับแบบซิ่งปราดเปรียว ข้างหน้านี้มีอะไรกัน มีตำรวจ ข้างหน้านี้จะมีตำรวจครับผม เราจะช่วยเขา โอเคไปก็ได้ <laughs> โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบไป ไปแล้วจ้า เอ้าชนด้วย โอเคตำรวจไม่ไม่ตามใช่ไหม มันดูใต้น้ำได้ เอ้ยมันมามันมามันมาแล้วจี้จี้จี้มัน จี้ปล้นในนี่บ้างดีกว่าโรงงาน โรงงานนิวเคลียร์ ใช่หรือเปล่า มาแต่ว่าเราต้องจอดตรงทางเข้าครับผม เพื่อว่าตอนออกเนี่ยเราจะได้พุ่งออกไปได้เลย จอดไว้ตรงนี้ อ้าว โอเคไม่เป็นไร มาว่าเริ่มปล้นแล้วผมโดยการทำ puzzle นิดหน่อย แล้วเพื่อนเพื่อนนี่มา มาพร้อมกันเลย มาต้องตกใจว่าตำรวจ มาผมแล้วก็ทำ puzzle ตรงนี้นิดหน่อย มาเสร็จแล้วผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าย โดนฉับไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งฉับ โอ้ยผิดคัน ไปแล้วก็ต้องไปตรงไหนวะ อ๋อทางนู้นดีนะมีลูกศรผมลืมทางเลย <laughs> มา ราคามันจะค่อยๆลดนะผมถ้าเกิดเรายิ่งเราไปช้าเนี่ยมันก็จะ ได้ราคาน้อย แต่ไม่ค่อยคุ้ม โอ้ยติด อือหือ ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ขอให้ได้ห้าพัน โอเคห้าพันสามได้อยู่ จัดว่าโอเค เมื่อผมกำลังเจอคนเดือดร้อนมีคนกำลังจะสู้กับตำรวจ เราต้องไปช่วย ว่าแต่เขาอยู่ไหนเอา เอาเขาโดนจับไปแล้วหายไปจากแผนที่แล้ว เหมือนผมเห็นตำรวจกำลังบาดเจ็บ ดังนั้นผมจะต้องช่วยไปช่วยฮิวเขา ไป หิวให้เลือดเต็มนะ โอ้ ได้คีย์การ์ดครับผม แม่ แจ๋วเลย ได้คีย์การ์ด เดี๋ยวเราไปปล้นพิพิธภัณฑ์กันแล้วกัน เพราะว่ามีคนกำลังปล้นอยู่เต็มเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโดนจับเนี่ย เราจะไม่ได้โดนจับแค่คนเดียวครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะมาทันหรือเปล่านะ ก่อนที่พวกเขาจะกดสวิตช์ออกกัน โอ้ ดูทรงไม่น่าจะทันวะ ดูทรงไม่น่าจะทัน หรือเปล่า มันต้องเหลือของให้ผมบ้างแหละ ใช่ไหม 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 ฮึบ ลง โอ้โห เหลือ เหลือ เหลือแต่ของกากๆไว้ให้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอ้โห สองกิโล แย่มาก ผมมาช้าได้แหละ โอเค ไม่เป็นไร เราจะค่อยๆครับผม เราไม่รีบ แต่ประตูมันจะต้องมีคนกดไหม โอ้รูปภาพ เก็บรูปภาพ ขโมยรูปภาพ มาสิบโลครับผม ออกกันดีกว่า ไป ออกกันเถอะ แล้วก็เอาไปขายครับผม เอาไปขายที่ฐาน ขายตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม เออ ใช่ด้วยเว้ย เหมือนว่าธนาคารจะเปิดนะ ธนาคารเปิดแบบนี้ ผมควรจะปล้นธนาคารคนเดียวไหมเนี่ย มันอันตรายมากเลย แต่ตำรวจมีเท่าไหร่เนี่ย ตำรวจมีอยู่สี่คน ตำรวจสี่ มา เอาเลยแล้วกัน มาครับผม แล้วก็มาทางนี้ ถึงว่าตำรวจจะมานะ มาครับผมเต็มละ เต็มสี่พัน แล้วก็ออกทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ทางนี้ แล้วเหมือนว่าจะมีตำรวจอยู่หรือเปล่า ใช่ด้วย เราจะไม่เสี่ยง เราจะไม่เสี่ยง เราจะเอาเงินก่อน เอ้ย เดี๋ยวรถผม โอ้โห มันเอารถผมไป โอ้โห ผมลืมล็อกรถ โอ้โห จบ เรายังมี ลัมโบกินี่ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถเอาตรงข้างร้านเพชร นี่คันนี้เลย บุกติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีลังกาเฉยเลย เราก็มาปล้นปั๊มน้ำมันกันบ้างดีกว่า มา ได้มาพันห้าครับผม หนึ่งพันห้าร้อย มีคนปล้นตรงนี้อยู่ไหมเอ่ย ผมผมเห็นตำรวจตรงนู้น ตรงนี้มีคนปล้นไหม ถ้ามีคนปล้น มันต้องใช้กี่คนเนี่ย เฮ้ย ใช้สามคนครับผม มา สามคนในการเปิดอันนี้ ไป ลง เอ้า ไม่ได้ลงเหรอวะ โอเคโอ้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  โอ้คว่ำเลยผมแล้วเราก็ต้องผ่าด่านตรงนี้ไปให้ได้ ถือโดนัทเลย มาผมถือโดนัทเผื่อเวลาเลือดลดจะได้กดกินเลย ตอนนี้ก็จะเป็นถ้ำ โอ้อันนี้สิยาก ยากหรือเปล่า ไม่ได้ยากขนาดนั้น หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย ฮึบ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  ฮึบอืมรอด อ้าว อ๋อเดี๋ยวมันมาใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม เออมาใหม่เว้ยถ้าเกิดไม่มานี่โกรธนะ <laughs> อ้าว อืม ไปเราต้องเข้าข้างใน เพื่อไปเอาเพชร มาแล้วก็ต้องออกทางนี้ แล้วมันดันกัน โอ้ย ยังไง อืม ไปแล้วรถคันแรก รถคันที่สอง คันที่สามอ่ะ โอ้โหโดนแย่งหมดเลย <laughs> มาผมนั่ง ไป let's go มาเป็นถ้ำผมต้องกดหลบไหมเนี่ย เหมือนจะว่าจะมีให้กดหลบ ถ้าผมกด space bar จะเป็นยังไง เอ้ากด space bar ก็ร่วงสิ ปะโท ไม่น่ากดเลย โอ้ยเสียเลือดฟรีเลย <laughs> ปึ๊บนี่หลบ เทคนิคก็คือกด E ค้างครับผมกด E รัวๆ ปึ๊บอืมหลบ จะได้เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วราคา ที่รู้คือมันมันจะไปโผล่ตรงไหนอยากรู้มากเลย โอ้จอดตรงนี้โอ้ยได้เงินเจ็ดพันครับผมโอ้ยตำรวจใช่ไหม ใช่ไหม มาเราต้องร่วมมือกันแล้วโจร เราจอมโจร เฮ้ยรถตำรวจเอ้าขึ้นได้เฉย ขึ้นได้ก็ขโมยสิรออะไร <laughs> ขึ้นได้แบบนี้ก็ขโมย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผมไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้มืดพอดีเลยเว้ย
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.